ของที่ร้านเนี่ยจะเป็นอาหารไทยในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะเวลาเราเราทานอาหารเราก็อยากจะทานอาหารที่มันอร่อยก็ต้องเลือกวัตถุดิบที่ดีเพื่อที่ให้คนที่มาทานอาหารรู้สึกอร่อยไปกับเราด้วยอันนี้จะเป็นไชโปสุรินทร์อันนี้บ๊วยดองที่เยาวราชที่ไหนมีวัตถุดิบดีเราก็จะเลือกมาใช้ที่ร้านในส่วนของกะทินั้นนะคะมันต้องผ่านการชิมแล้วว่ามันดีถ้าชิมแล้วมันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่อะ ในความตั้งใจของการทำร้านเนี่ยนะคะมีความคิดว่าอยากจะทำอาหารไทยที่ใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นชุมชนที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยที่มีวัตถุดิบที่ดีนำมาใช้ในร้านอาหารของเราเราเวลาเราเราทานอาหารเราก็อยากจะทานอาหารที่มันอร่อยแล้วเราก็ต้องเลือกวัตถุดิบที่ดีเพื่อที่ให้คนที่มาทานอาหารที่ร้านน้ำเนี่ยรู้สึกอร่อยไปกับเราด้วย อันนี้จะเป็นไชโปสุรินทร์ใช้เสิร์ฟคู่กับอาหารผัดอ่าอันนี้บ๊วยดองที่เยาวราชที่เราไปเลือกมาแล้วจริงๆมันมีหลายยี่ห้อเนอะแต่ที่เราใช้ก็คืออันนี้ที่ไหนมีวัตถุดิบดีเราก็จะเลือกมาใช้ที่ร้านอันนี้ก็ภูมิใจมากยิ้มทั้งน้ำตาล
ยิ้มทั้งน้ำตาล
อ่าอันนี้จะเป็นน้ำน้ำตาลโตนดที่เราเลือกจากชุมชนอัมพวานะคะมันจะหวานแล้วก็หอมมากในส่วนของกะทินั้นนะคะเพื่อที่ทำให้รสชาติของอาหารเมนูนั้นๆเนี่ยกลมกล่อมมากที่สุดเราก็จะเลือกที่มันเข้ากับ recipe เราอันนี้คือต้องชิมเลยซื้อทุกยี่ห้อแล้วก็ดูว่ายี่ห้อไหนเนี่ยใส่ในเมนูอาหารเราแล้วเนี่ยรสชาติกลมกล่อมที่สุดหอมแล้วก็ดูมีความน่าทานเป็นรสชาติตามที่เราต้องการนะคะ ของที่ร้านเนี่ยจะเป็นอาหารไทยในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะอันนี้แกงเขียวหวานเนื้อน่องลายค่ะกล้วยบวชเถรปลากระพงนึ่งกะทิซึ่งเราก็จะใช้กะทิสำเร็จรูปอัมพวานะคะ
อันนี้คือปลากระพง
ใช่ปลากระพงค่ะ
เราเลือกมายังไงครับพี่ยศ
เลือกที่สดเห็นไหมเห็นเนื้อไหมชิ้นสวยใช่ค่ะอันนี้น้ำพริกเกลือเป็นสูตรของทางร้านเองนะคะรสชาติจะคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะแล้วก็เดี๋ยวเอาไปทำให้สุกสักครู่นะคะ
ชิ้นสวยมากอ่ะ
ในบรรยากาศแถวตลาดน้อยทรงวาดก็อาจจะเห็นคนสูงอายุหน่อยใส่เสื้อกล้ามสีขาวกางเกงขากล้วยสั้นๆนั่งดื่มกาแฟดื่มชามีร้านโจ๊กเล็กๆเก่าๆโบราณจะเป็นชุมชนที่แบบมีความเป็นไทยจีนผสมกันเรามองดูแล้วว่าน่าจะทำอะไรที่มีความเชื่อมต่อกับชุมชนเราก็เลยคิดว่าเราอยากทำร้านอาหารเป็นจุดเริ่มต้นของร้านน้ำหนึ่งหกศูนย์แปดกล้วยบวชเถรจะเป็นกล้วยที่ใช้น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลโตนดสีออกน้ำตาลนมนวลเถรหรือเถระก็คือสีของจีวรของพระและสีมันจะใช่กล้วยที่เราใช้ก็คือจะเป็นกล้วยน้ำว้าที่ค่อนข้างออกจะห่ามๆหน่อย
ก็เลยเป็นสีน้ำตาล ซึ่งพวกเนี้ยพี่นกต้องเลือกหมดเลยไหม
ก็ต้องเลือกใช่กล้วยก็ต้องเลือกเราจะเคี่ยวน้ำตาลให้ละลายก่อนนะคะในส่วนประกอบของกล้วยบดเถรเราก็จะใช้กะทิอัมพวาสะดวกแล้วก็อร่อยหยอดเกลือลงไปนิดนึงให้รสชาติกลมกล่อมเสร็จแล้วเราก็จะแต่งหน้าด้วยมะพร้าวอ่อนนะคะตามด้วยกะทิอัมพวา กะทิสำเร็จรูปเราก็จะเลือกที่ใส่ใน recipe อาหารเราแล้วเนี่ยมันเข้ากับ recipe เราแล้วก็กลมกล่อมแล้วก็รสชาติดีที่สุดเราก็จะเลือกกะทิอัมพวากะทิมันมีความต่างเนาะในแต่ละยี่ห้อมันต้องผ่านการชิมแล้วว่ามันดีถ้าชิมแล้วมันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่อะ เมนูที่เกิดขึ้นมาเนี้ยเราได้ลองคัดเลือกแล้วก็คัดสรรแล้วชิมแล้วเอ้ยมันใช่อ่ะอยากให้ทุกคนได้รับรู้รสชาติของความเป็นอาหารไทยโดยเฉพาะคนไทยอยากให้คนไทยได้รับรู้ว่าเรามีอาหารที่ดีที่สุดในโลกแล้วพี่นกนะคะตอนนี้ทำร้านอาหารไทยร่วมสมัยชื่อร้านน้ำหนึ่งหกศูนย์แปดค่ะ
ได้ดิบได้ดีกับ Makro ฮอเรกา Academy ได้โปรดีๆ ได้ความรู้ดีๆ ได้ partner ดีๆ ทั้งหมดนี้ฟรี อยากได้ดิบได้ดี รีบสมัครเลย